ทนายก็เคยเข้าไปอวยอยู่ตลอดก็มันเปลี่ยนแล้วนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับตอนนั้นกับตอนนี้จะให้มันเหมือนกันได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับ คนเรา เหมือน ก็มีเรื่อง นี้แหละนะครับเรื่องประกันตัวเดี๋ยวพอดีคุณรถแกบอกอยากจะให้ผมมาคุยเรื่องประกันตัวนะครับเราก็คุยเรื่องประกันตัวเนี่ยแหละ ทนายเฟิร์นอย่าลืมไปเลือกนายกสภาทนายความนะ คุณสิริสุขสวัสดีครับ พรุ่งนี้เบอร์ไหนครับ โหย ยังไม่รู้เลยนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ มายุ่งอะไรกับผมคือ นอกเรื่องลุงพลก่อนนะครับเรื่องพรุ่งนี้เขาจะมีเลือกตั้งนายกสภาทนายกันทีเนี้ยนะครับคนที่มาแรงเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งชูนโยบายซีออสนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นนายกแล้วมันจะได้หรือเปล่า นะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นนายกแล้วจะมันจะไปทำอะไรกับศาลยุติธรรมได้อะถ้าเขาไม่ให้นะครับคือช่วงนั้นมันช่วงโควิดก็เข้าใจอะนะก็ศาลก็อาจจะอำนวยความสะดวกพอมันเลยโควิดมาแล้วเขาก็อาจจะอยากให้ไปยื่นนู่นนี่นั่นที่ศาลนะครับ คดีรังพบหนี้คันปากเรื่องอะไรเอ่ย <coughs> ลุงพลจะรอดชั้นฎีกาไหมคะ50-50นะครับผมให้50-50ใครจะบอกว่าติดแน่ก็ คือใครจะพูดอะไรก็พูดได้อย่างนี้ดีกว่านะครับใครจะพูดอะไรก็พูดได้เพราะว่า มันเป็นความเห็นส่วนตัว นะครับ ถ้ายื่น2 ล้านอาจเขียนขอความเป็นธรรมเพิ่มเข้าไปพอได้ไหมครับผมว่ารอบที่2เนี่ยอย่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าไม่ได้ นะรอบแรกยื่นไปแล้วนะรอบแรกยื่นไปแล้ววันที่ศาลตัดสินยื่นไปแล้วรอบแรกนะครับรอบที่2เนี่ยอย่าเยอะเลยผมว่ายังไงก็ไม่ได้นะครับยื่นพอเป็นพิธีไปก่อน อุทธรณ์คำสั่งนี่ยากมากแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ใช่ครับท่านทนายหนึ่งนะมาให้ความเห็นไว้นะฮะ วันนี้คุณโรสบอกมาคุยเรื่อง ยื่นประกันตัวแล้วก็ฎีกาหน่อยนะครับ นะฮะผมก็นี่เอาใจคุณโรสเนี่ยเอาใจทุกคนเลยนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับ ศาลท่านบอกอัตราโทษสูงกลัวหลบหนี มีโอกาสได้ประกันตัวไหมมีนะครับมีโอกาส ก็พิงกี้โดนคดีอะไรฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขาก็ไม่ได้นะครับ 2-3 รอบแรกมั้งไม่ได้อะนะฮะมาได้รอบแรกรู้สึกหลักแสนนะครับรอบที่2ยื่นไป3 ล้านบาท ก็ไม่ได้นะครับมาได้ตอนที่ยื่นไป5 ล้านบาทนะของคุณพิงกี้ ข้อเท็จจริงไม่ยืนยันนะผมจำคร่าวๆมาประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้ยืนยันความข้อเท็จจริงหรอกนะครับหรือใบเตยเนี่ยก็ยื่นเปล่าไม่รู้นะครับแต่พิงกี้เนี่ยผมจำได้แน่นอนนะครับขอใส่กำไล EM ใช่นะครับ ทนายลุงคือใคร ทนายลุงคือใคร ทนายลุงพลเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนใหม่ผมบอกเลยนะเขาไม่ต้องออกตัวได้เลยนะครับไม่จำเป็นเพราะเขาไม่ต้องมาศาลนะครับคนทำอุทธรณ์ฎีกาคือชุดเก่าเนี่ยอุทธรณ์เข้ามาเนี่ยนะครับเพราะมันยังต้องมีฎีกาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมียื่นประกันตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมาศาลนะครับในชั้นอุทธรณ์ในชั้นฎีกาเนี่ยนะ เขาก็ไม่ต้องแต่งยังได้เลยนะครับไม่ต้องแต่งทนายยังได้เลย ทำประกันตัวได้ต่อไปจะติดคุกไหมครับอยู่ที่ ศาลจะตัดสินนะครับ จะติดคุกไหมอยู่ที่ศาลจะถ้าลุงพลชนะคดีก็หลุดนะครับถ้าไม่ชนะ ก็ติดนะฮะ ผมเองฟังคำพิพากษาชั้นต้นแล้วก็ยังขัดอยู่แต่พอเห็นความเห็นแย้งแล้วสันนิษฐานว่าไม่น่ารอด ไม่รู้สินะครับผมก็ตอบไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนทนายเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าโอกาสที่จะไปลุ้นอีกรอบนึงเนี่ย มันก็น่าจะ มีนะครับมันก็น่าจะมี เยอะขึ้นนะครับเพราะชุดเก่าเนี่ยไปต่อสู้เรื่อง เส้นผมถูกสัตว์กัดแทะ ไปต่อสู้ว่าเดินตามน้องชมพู่ไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นการต่อสู้ของเขาอะนะของชุดเก่านะครับผมก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์หรอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับขี้เกียจมีปัญหานะฮะ สวัสดีครับคุณจำนง อยากรู้ว่าใครคือทนายลุง <laughs> เปลี่ยนทนายก็ยากก็ แล้วแต่นะครับมันก็ยากอยู่แล้วแหละนะคนเป็นจำเลยนะครับ คดีนี้ประชาชนก็สนใจนะ ถามว่ายากไหม ตอนแรกผมมองว่า มันก็ไม่น่ามีพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ มันก็มีข้อสงสัยอยู่เยอะ ผมก็มองว่าน่าจะหลุดนะครับตอนแรกนะในชั้นต้นนะครับเดี๋ยวคนจะมาหาว่าผมเข้าข้างลุงพลอีกไม่ใช่นะฮะเราก็เม้นไปเราก็ให้ความเห็นนะฮะไปในทางกฎหมายที่เราคิดเองเนี่ยครับ เราก็มองในมุมนั้นนะ แต่มันออกมาอย่างนี้สองศาลแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นเอาฎีกานะไม่มีใครตอบได้หรอกนะครับว่า จะ รอดหรือไม่รอดนะครับก็ให้ความเห็นกันไปตาม ความเห็นส่วนตัวของแต่ละคน นะครับ หลายคนก็บอกว่าไม่รอดหลายคนก็บอกว่ารอดก็ว่ากันไปนะครับฎีกาเนี่ยผมก็ไม่อยากจะคุยแล้วแหละเพราะว่า คุยไปก็ เท่านั้นนะครับเดี๋ยวศาลก็ตัดสินมาเองนะครับ สรุปยังไม่ได้ประกันตัวรอบที่2นะครับยังอยู่ในคุกอยู่ตอนนี้นะครับคุณสนถามมานะครับตอนนี้เท่าที่คุยได้อะที่น่าลุ้นกว่าก็คือเรื่องของประกันตัวนี่แหละนะครับเพราะว่าฎีกาเนี่ยผม มองว่าอีกประมาณปีครึ่งอย่างต่ำนะครับปีครึ่งถึง2ปีครึ่งเนี่ย นะถ้าไม่ได้ออกก็อยู่ในนั้นนะครับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะต้องอยู่ยันฎีกาตัดสินเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ นะอย่างคดีที่ผมทำมามันก็มีเยอะนะครับที่ ติดคุกนะครับแล้วมาจนถึงชั้นฎีกานะครับ ยกตัวอย่างคดีเดิมนะครับคดีที่กกอกก็คือคดีพี่นรินทร์นะครับ ทนายที่เก่งๆก็มีค่ะ ใช่ใช่นะครับ ตอนนี้ข่าวผู้ใหญ่ใจดีก็โอ้โหล่ำลือกันไปเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็คงไม่พูดถึงแล้วแหละนะ ไลน์นี้ก็แตะๆหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเมาท์มอยกันเป็นแถวเลย ก็เขาจะช่วยเงียบๆแต่ก็ไม่รู้ยังไงไงนะครับเขาแค่ประสานงานมาแล้วเจ้าตัวไม่ได้ประสานมาเองนะครับ เป็นคนอื่นประสานงานมาจริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ เข้าใจนะครับ จริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จะให้ผมไปช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมไม่ทำคดีลุงพลแต่ว่าผมก็บอกนะ คนเราเนี่ยมันเป็นไปตามสถานการณ์นะผมเคยบอกว่า จะไปขายปลาหมึกนะครับถ้าเป็นทนายในคดีแล้วแพ้คดี แล้วถ้าวันหนึ่งสมมตินะสมมตินะครับว่าผมมาทำคดีให้ลุงพลเนี่ยนะฮะผมก็ต้องเปลี่ยนคำพูด ตอนนั้นที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมพูดในฐานะที่ผมไม่ได้เป็นทนายการที่ผมจะต้องไปขายปลาหมึกมันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว1,000,000%เพราะผมไม่ใช่ทนายในคดีนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งผมมาเป็นทนายในคดีผมก็ต้องถอนเรื่องนั้นออกนะครับคนเราพูดแล้วมันก็ถอนกันได้คำพูดใครจะไปถอนไม่ได้นะครับคำพูดพูดไปแล้วมันก็ถอนกันได้ นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยพูดแล้วทำไมไม่ทำ มันก็ถอนกันได้ไม่เห็นจะแปลกเลยมันอยู่ที่สถานการณ์หรือเปล่านะครับ ตอนนั้นกับตอนนี้มันก็ ต่างกันทนายศักดิ์ศรีต้องมี ก็ไม่รู้ชีวิตเราอะนะชีวิตเราถ้าถึงเวลาจะต้องอดตายต้องมาแคร์สังคมเหรอนะครับ นี่งั้นผมจะต้องแคร์ใครเนี่ยฝ่ายหนึ่งมาด่าลุงพลฝ่ายหนึ่งก็เข้าข้างลุงพล นี่ผมต้องมา เอาใจกับทุกคนเหรอครับ แสดงว่าทนายก็อยากทำชั้นฎีกาเหรอผมบอกแล้วว่าผมไม่รับนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ย เขา จะมาให้ผมช่วยเนี่ยผมก็ต้องดูก่อนนะครับ ทำไมปากทนายดำไม่รู้เหมือนกัน คือผมไม่อยากจะไปร่วมงานกับ ผู้ใหญ่นะครับ เท่านั้นแหละคือประเด็นส่วนจะรับหรือไม่รับเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราก็ดูอะไรช่วยได้เราก็ช่วยนะครับอย่าง ป้าแตนขอเอกสารมาเอาเราก็ให้ได้นะครับไม่ได้ยากอ่ะนะขอเอกสารมาผมไม่ได้ไปช่วยคิดให้ต้องฎีกาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไม่ได้ไปเอานั่งเอกสารเนี่ยมีคนส่งเอกสารมาให้ตามเอาตามตรงผมยังไม่อ่านเลยนะครับ ส่งมาต้อง หลายหลายหน้า โอ้โหใจผมไปทาลิปอีก นายกสภาเหรอ ทนายก็เคยเข้าไปอวยอยู่ตลอดก็มัน เปลี่ยนแล้วนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับตอนนั้นกับตอนนี้จะให้มันเหมือนกันได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับ คนเรา เหมือน วัดพระบาทน้ำพุอ่ะเอาเจ้าอาวาสใครยังเคารพอยู่ไหมล่ะ นะครับวันก่อนไปกราบไหว้นู่นนี่นั่นกราบเท้ากราบเธอตอนนี้มีใครจะไปไหว้ไหม ผมถามหน่อยเถอะนะครับอย่างนี้ถือว่ายังไงอ่ะไม่มีสัตว์ไหมหรือยังไงครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนสินะครับเมื่อก่อนใครเคยชอบ วัดหลวงพ่อวัดพระบาทน้ำพุชมนู่นชมนี่ชมนั่นเดี๋ยวนี้ยังชมไหมผมถามหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ยังชมไหม นะฮะมันก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์มันมีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาแล้วก็พอรับรู้มันก็ต้องเปลี่ยนปิดพัดลมแป๊บนึง ใช้รีโมทนะครับรีโมทแมนนวล มันก็ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าวะนะหรือใครยังอยากจะไปบริจาคให้วัดพระบาทอยู่นะครับก็เชิญ นะครับใครจะไปอยากบริจาคให้วัดพระบาทอยู่ก็เชิญ นะครับ